ไงทุกคนพบกับฟ้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาสอนทำการเพิ่มตัวละครในเกมอะนะ ฟ้าก็ไม่เก่งเรื่องสร้างโปรแกรมนะคะ ฟ้าก็ไม่เก่งเรื่องโปรแกรมนะคะ นะ ฟ้าไม่ค่อยรู้เรื่องโปรแกรมสักเท่าไหร่ ถ้าใครมีความรู้เรื่องโปรแกรมนะคะ ช่วยบอกฟ้าหน่อยนะ ฟ้าก็ไม่รู้หรอก ช่วงนี้ฟ้าก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ พอดีว่าฟ้าก็ไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่ในเกม คือเดี๋ยวฟ้าพูดให้ฟังนะ คือฟ้าในเกมมันฉี่แตกนะ พอดีว่าฟ้าฉี่แตกนะจ๊ะ ขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะคะ พอดีว่าฟ้าฉี่แตกนะคะทุกคน ถึงฟ้าในเกมนะคะ ฟ้าในเกมมันฉี่แตก ฮ่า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  ขอขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย